พินอคคิโอลุงหนูเป็นอะไรไหม ผู้หญิงร้องไห้โดนหมอจับ ผู้หญิงร้องไห้ไม่เก่ง พบกับไบรท์วิชเวทคืออาหนูนี่เอง IMP โซโซคาโรคุโคเตเกเนสเลเวเดเฟรคาลสมาติวารุ IME 9 JP ไอคอสกนาเมกิวานาเซ IMP S กนาโรวายเวรทุดาทอแคนแทสดาวบุรนายคิสุนะ Just Truth and Love Get the brand new crowd มาดาโจโชฮาจิมาตาบาคโนโกเรสโตเกียวคาราเนวฮาเรโซโซเดโชเมชูชูโนวาโนโยนิเพนทาคาโนเรฟุคาคุโนฮาโรเดสโนทรีโคโนสรีโนโคนาคิริเจคอสเตบาริสปีดาชิบาริเคทปะคริติคอทัทสุเคเตนิพิงกี้คาราแคชซูรุเบลสซิงบูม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 บาว Everybody say la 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 ya la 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 ya boom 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 bam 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 bam. Everybody say la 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 feeling feeling คิดอะไรไร We be like ทายโยในมุกฮานาวันบัสสุเจริเจริมอยรุกิริกิริโนเรสอิคารอสโนชิกาสุบาสวะควยสุทำยา first and scream นั่นเช้าไลว่าอิสโมโนฮิเรซอชิเรสุทบัสสุซีบีอา Fast and Furious ชินเจอคริสชิกุโทโบโคเบสุโฮโรยาเรนบะชาสุทบัสสุเกโนพาเมเตชูนิโนบัสสุเซกาลุฟุชิเกอัพคาเซนิจุนานิคาบะคาเฮดาระฮาจรุเอาโมเกนราเซนโฟดันคันเชคาเซกาอาเกตันคานาฮิเย่คิซามิโคโมกะคาราดานิชิโกฮาสุนโคโนโคโซโดสไนเด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง ไฮไฟลูกเจี๊ยบเสียงใส ไฮไฟบอนนี่ณัฐวุฒิ It's gonna run we run to the top can't take us down. We can get boom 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 bam bam bam. Everybody say la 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 ya la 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 ya boom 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 bam bam bam. Everybody say la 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 boom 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 bam bam bam. Everybody say la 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 ya la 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 ya boom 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 bam bam bam. Everybody say la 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 la. BAM-BOO IMP ถ่ายรูปแล้วนะครับ